สาภัยน้ำท่วมเป็นกว้างขวางเป็นจำนวนมากมีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบ ราย มีผู้ประสบภัยที่บาดเจ็บต้องส่งโรงพยาบาลกว่า สองหมื่นห้าพัน ราย ในเบื้องต้นได้สำรวจความเสียหายนั้น เชื่อว่ามากกว่า สองพัน ล้านบาทโดยเป็นความเสียหายต่อทรัพย์สินเฉพาะไร่นาเรือกสวนกว่า สี่แสนห้าหมื่น ไร่ในส่วนนี้ราชการจะชดเชยให้ในวงเงินไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนอกจากนั้นเป็นความเสียหายด้านครัวเรือนนะครับมีผู้ประสบภัยในลพบุรีทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าสิบห้า ครัวเรือนในชั้นต้นได้ความสำรวจความเสียหายตามหลักเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดครัวเรือนละ ห้าพัน บาทขณะนี้สำรวจได้แล้ว เจ็ดหมื่นสามพัน ครัวเรือน ผมเองได้เข้ามาตรวจเยี่ยมร่วมกับนายก เทศมนตรีร่วมกับนายกองค์การบริหารจังหวัดผู้การรองผู้ว่าการจังหวัดในพื้นที่ต่างๆและได้ดำเนินการฟื้นฟูในพื้นที่น้ำลดไปแล้วหลายจุดจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีถนนใหญ่และผู้มีเกียรติทุกท่านโดยเฉพาะยิ่งหน่วยทหาร ในระยะเวลาที่จังหวัดประสบภัยนั้นเรามีบุคคลที่ร่วมกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งที่บางส่วนตัวเองก็เป็นผู้ประสบภัยด้วยโดยหน่วยทหารนะครับ มีคนกว่า หกพัน คนได้ตระเวนไปช่วยเหลือในจุดต่างๆบัดนี้สถานการณ์น้ำที่ท่วมในลพบุรีนั้นได้คลี่คลายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงท่วมอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในเขตอำเภอเมือง เฉพาะจุดของถนนใหญ่นี้ผมอยากจะเรียนสรุปให้ท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในจุดนี้ทราบว่าจังหวัด มีแผนการที่จะการช่วยเหลือในระยะยาวจะมีการสร้างคันกั้นน้ำบริเวณจุดป่ากล้วยและจุดอื่นๆและมีการระบายน้ำโดยยิ่งทางชลประทานได้ออกแบบในการที่จะวางแผนระยะยาวผมให้คำมั่นว่าพี่น้องประชาชนไม่ต้องแบกกระสอบทรายทุกปีเช่นที่ผ่านมา จะต้องไม่หวาดผวากับความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นวันนี้ทางอบจทางเทศบาลทางเทศบาลหลายๆแห่งได้ระดมคนมาช่วยเฉพาะวันนี้วันเดียวทั้งหน่วยทหารพลเรือนและท้องถิ่นและเหล่ากาชาดซึ่งได้สนับสนุนในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับวันนี้ร่วมพันคนเราจะปล่อยแถวหน่วยต่างๆและร่วมกันนะครับในส่วนของแพทย์แล้วก็จะมีการรักษานะครับวันนี้ให้กับผู้ประสบภัยทุกด้านโดยสรุปแล้วในขั้นตอนการฟื้นฟูของจังหวัดนั้นในเบื้องต้นเราจะทำในเรื่องของสามสอนะครับสอแรกคือความสะอาดนะครับจะเก็บขยะมูลฝอยเฉพาะจุดของถนนใหญ่แห่งนี้นะครับผมประมาณว่าขยะไม่ต่ำกว่าสามสิบตันนะครับซึ่งจะต้องขนไปในจุดที่เก็บขยะนะครับในส่วนสอที่สองนั่นก็เป็นเรื่องของความสะอาดแล้วก็เป็นเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ให้นโยบายกับจังหวัดและทางทีมแพทย์ว่าจะรีบดำเนินการแก้ไขปัญหาหลังน้ำลดมิฉะนั้นจะเกิดภาวะโรคระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ ทีมของแพทย์จะตรวจรักษาและก็จะไปเยี่ยมตามจุดหมู่บ้านต่างๆและจะใช้ ยาปฏิชีวนะหรือ อี เอ็ม ต่างๆในการที่จะทำลายเชื้อโรคนะครับพร้อมไปกับการกวาดขยะและก็การเก็บทำความสะอาดต่างๆนะครับอีกส่วนหนึ่งครับเพื่อเป็นการลดความตึงเครียดของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเป็นเรื่องของไม่เชิงสันทนาการบันเทิงแต่เป็นเรื่องของการลดความตึงเครียดเราจะสร้างจุดรับบริการข้อมูลข่าวสารชี้แจงทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนถึงสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้นะครับถึงความช่วยเหลือที่ราชการจะให้การช่วยเหลือกับท่านอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้นอกจากสิ่งที่เป็นเรื่องของความเสียหายส่วนบุคคลแล้วยังมีความเสียหายที่เป็นของส่วนรวมคือถนนหนทางต่างๆเหล่านี้ขณะนี้ได้สำรวจเบื้องต้นประมาณห้าร้อยหกสิบเอ็ดสายนะครับมีโรงเรียนซึ่งจมน้ำเสียหายไปถึงเก้าสิบกว่าโรงมีวัดที่เสียหายต้องการบูรณะถึงแปดสิบสองวัดและยังมีสะพานตลอดจนถึงสระพวกสมการอื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นในส่วนนี้จังหวัดจะเร่งดำเนินการฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็วนะครับส่วนความเสียหายอื่นๆนั้นจะได้ให้ทางทีมงานนะครับทั้งท้องถิ่นท้องที่จังหวัดอำเภอและส่วนราชการต่างๆได้ส่งแบบฟอร์มเพื่อตรวจสอบข้อมูลความเสียหายของท่านนะครับซึ่งทางราชการจะให้ความช่วยเหลือนะครับจังหวัดจะประมวลทั้งหมดประมาณ ห้าหก ด้านนะครับในด้านคนด้านพืชด้านสัตว์ด้านสิ่งสาธารณประโยชน์ความเสียหายต่อครัวเรือนตลอดจนผู้ประกอบอาชีพรายย่อยต่างๆนะครับเพื่อสนับสนุนในเรื่องของ ระบบธนาคารการปล่อยเงินกู้การชะลอการชำระหนี้ต่างๆเหล่านี้ในส่วนนี้จะรีบดำเนินการให้เสร็จเร็วๆนะครับส่วนในกรณีของครัวเรือนละ ห้าพัน นั้นแม้ว่าจะเป็นเงินจำนวนไม่มากนักแต่ว่าทางจังหวัดได้ประสานกับธนาคารออมสินซึ่งเป็นธนาคารที่จะจ่ายเงินภายในอาทิตย์หน้านะครับจะเริ่มจ่ายเงินนะครับให้กับทุกครัวเรือนที่ประสบภัยตามหลักเกณฑ์สาระสำคัญของคนที่จะได้ ห้าพัน บาทนั้นมีอยู่สองประการครับประการแรกคือคนที่ประสบเหตุแล้วน้ำท่วมเกินกว่าเจ็ดวันทำให้ท่านเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาไม่สามารถจะสัญจรไปมาได้สะดวกนะครับคือเกินเจ็ดวันน้ำท่วมส่วนที่สองนั้นไม่ถึงเจ็ดวันครับน้ำไหลผ่านรุนแรงทำให้ท่านเสียหายเก็บข้าวของไม่ทันในส่วนนี้ถ้ามีหลักฐานชัดเจนก็จะได้ ห้าพัน เบื้องต้นเช่นเดียวกันครับสำหรับคนที่อยู่บ้านเช่าเช่าบ้านเขาอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคือผู้เช่าเป็นผู้ได้เจ้าของบ้านไม่เกี่ยวในส่วนนี้นะครับส่วนคนที่อยู่ในบ้านที่ไม่มีเลขบ้าน เป็นบ้านหลังเล็กๆเป็นครอบครัวคนยากคนจนแม้ว่าจะไม่มีเลขบ้านตามระเบียบราชการในส่วนนี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเสียหายก็ได้รับการช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับผมต้องขอขอบคุณทางผบหน่วยทหารนะครับขอขอบคุณกองทัพบกขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกเทศมนตรีทุกเทศบาลที่ร่วมในการดำเนินกิจกรรมที่สำคัญในการฟื้นฟูในวันนี้นะครับผมยืนยันกับท่านทั้งหลายว่าจังหวัดจะบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับและจะให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องจนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับสู่สภาวะปกติขอขอบคุณครับขอเปิดงานในวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ